สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สุคนเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่ากับบรรยากาศยามแลงๆ เนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาเฮ็ดเมนูแลงคือเก่า เปิดภาพออกมาก็สิเห็นเห็ดเนาะ เห็ดเผิ้ง มีทั้งเผิ้งขมแล้วก็เผิ้งหวานเนาะพี่น้อง แม่น้องแพรวเพิ่นหามาแต่นาพู้นแหละเนาะ ก็ได้พอแกงอยู่ บ่หลายปานใดเนาะพี่น้อง สาวแพนไปหาแฮงบ่ได้เลย สี่ดอกห้าดอกน้อยๆ สาวแพนไปหาแถวบ้านเนาะ แฮงบ่มี แถวนานี่ยังว่าพอได้กินอยู่เนาะ คันดุหา มันยังออกบ่หลายเนาะ ปกติสิได้หลายกว่านี้พี่น้อง เฮาก็สิมาล้างแกงเนาะ เมนูแลงเนาะพี่น้อง มาเฮ็ดเมนูแลงคือเก่า เห็ดเผิ้งเนาะ เดี๋ยวเฮาสิลงมือล้างกันเลยเนาะพี่น้อง เผื่อล้างแล้วมันก็สิค่ำมืด มันสิบ่แบบ สิบ่เห็นหุ่งหั้นแหละเนาะ อันนี้เฮาก็สิมาล้างเนาะพี่น้อง โตขมเฮาสิต้มก่อนเนาะ ต้มแล้วก็ต้มให้น้ำมันออกก่อนหน่อยหนึ่ง เฮาจั่งสิมาแกงรวมกันกับเห็ดเผิ้งหวานเนาะ ล้างสองน้ำเนาะ ลูบๆ ออกก็ถิ่มใส่คุพี่น้อง ดอกสีอิดๆ นี่สิเป็นเห็ดเผิ้งขมเนาะ งามอีหลีพี่น้อง โตนี้ ดอกใหญ่ๆ ยังหนุ่มอีกเนาะ แต่ว่าเฮาหามาแต่เช้าพู้น มันก็เลยอยากดำอยากช้ำเนาะ แต่ว่าความจริงมันยังหนุ่มอยู่เด้ดอกนี่ เบิ่งสีมันก็ฮู้เนาะ เพราะว่ามันเป็นสีเหลือง เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง อันนี้สิเป็นดอกเฒ่ามันแล้วเนาะ อันนี้มันอยากดำ นี่ ได้แต่แบบซี้หลายๆ ดอกคือสิคัก ตอนนี้ก็ล้างแล้วแล้วเนาะพี่น้อง ถ้วยนี้สิเป็นเห็ดเผิ้งหวานเนาะ ถ้วยนี้สิเป็นเห็ดเผิ้งขม เฮาแยกกันเนาะ เพราะว่าเฮาสิต้มโตนี้ก่อน ต้มเกาให้น้ำมันออก แต่ว่ามันก็บ่เซาขมดอก แต่ก็ยังดีกว่าบ่ต้มเนาะ ต้มก่อนแล้วก็จั่งสิเอามาแกงรวมกันกับโตนี้ แกงใส่ผักติ้วพี่น้อง ผักติ้ว ผักติ้วอ่อน เห็ดปวกได้สองดอก ดอกก็ดอกใหญ่อีหลี ปุ่มๆเนาะ ปุ่มๆใหญ่ๆ กินจี่กินย่างกินแจ่วคือสิแซ่บคือสิหวาน ดอกใหญ่ๆ แต่ว่าได้สองดอกหนึ่ง อันนี้เห็ดเผิ้งหวานนะนี่ ดอกใหญ่คักอีหลีโตนี้ก็ได้ แล้วเฮาก็สิสายข้าวก่อนเนาะ เพราะว่าเฮานึ่งข้าวอยู่ กำลังสุก เดี๋ยวเฮาก็สิไปต้มโตนี้แล้วก็มาแกงรวมโตนี้เนาะ นี่เฮาก็ต้มเห็ดขมเหิงเติบแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิปรุงเนาะ ต้มแล้วก็มาเสิร์ฟใส่ถ้วยไว้เนาะ แล้วเฮาก็สิมาแกงรวมกันกับเห็ดหวานบัดนี้ ความจริงต้มนี่มันก็บ่ได้เซาขมดอก แต่ก็ดีกว่าบ่ต้มเนาะพี่น้อง ก็ได้บ่หลายเนาะ ประมาณนี้แหละ จักหน่อยเฮาแกงเห็ดสุก เฮาก็สิมาปิ้งขาไก่ต่อเนาะพี่น้อง อันนี้สิเป็นขาไก่กับก้นไก่ แล้วก็ปีกไก่อันหนึ่งเนาะ ขาไก่นี่ก็ขาไก่พันธุ์พี่น้อง ซื้อมาตั้งแต่หลายมื้อแล้วแหละ บ่ทันได้เฮ็ดกินเนาะ โตน้อยๆหนึ่ง ส่วนโตมันหั้นต้มกินแล้ว อันนี้ขามันเฮาก็จ่งไว้ปิ้งเนาะ เดี๋ยวเฮาแกงเห็ดสุกแล้วเฮาก็สิไปปิ้งไก่ต่อ มืดแล้วพี่น้อง เริ่มมืดแล้ว เริ่มบ่เห็นฮุ่ง อันนี้เฮาผ่าเนาะ มันใหญ่โพดเฮาก็ผ่า ตอนนี้เฮาก็เอาเห็ดลงแล้วเนาะพี่น้อง เห็ดขมก็เอาลงลุ่มแล้วเนาะ ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ ไปสิ จักหน่อยมันก็เปื่อยแล้ว เพราะว่ามันเฒ่าแล้วมันก็เปื่อย รอให้เห็ดยุบแล้วเฮาจั่งสิใส่หมากพริก ใส่เครื่องปรุงลงไป ใส่ผักติ้วเนาะ ใส่ส้มผักติ้ว เริ่มมืดแล้วพี่น้อง 6 โมงปลายแล้ว 6 โมงแลงปลายแล้ว ຕອນນີ້ກໍໝໍ້ກໍເລີ່ມພົດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳເຫັດອອກກໍຊິຫຼາຍໆໜ້ອຍໜຶ່ງ. ມັນຢາກມືດແລ້ວເນາະ ພາບກໍຊິບໍ່ຊັດປານໃດ. ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ພາບບໍ່ຊັດ ເພາະວ່າມັນຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຄື່ອງປຸງເນາະ ເກືອ ແປ້ງນົວ ໃສ່ນຳນີ້ແຫຼະ ໃສ່ນຳກັນເລີຍ ແລ້ວກໍເຂົ້າເບືອໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໃສ່ບັກພິກດິບເນາະພີ່ນ້ອງ. ປາແດກ ແຕ່ວ່າເຮົາຈັ່ງຊິໃສ່. ອັນນີ້ຫາເລີ່ມເປື່ອຍແລ້ວ ເຫັດດອກເຖົ້າໂຕນີ້ ມັນດຳແລ້ວມັນກໍເປື່ອຍເນາະ ມັນເຖົ້າເລີຍ. ໃສ່ປາແດກລົງໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິມາໃສ່ຜັກນາງຕູ້ລົງໄປນຳຫຼັງເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ມັນຫອມ. ເລີ່ມມືດເຂົ້າ ມືດເຂົ້າແລ້ວ. ອັນນີ້ກໍປີ້ງໄກ່ຕໍ່ເນາະ. ຊິໄດ້ປົງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໄກ່ກໍມັນໆ ໂດດປຸບນ້ຳມັນ.
ກະຕັກແກງເຫັດແລ້ວແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ລໍຖ້າແຕ່ປີ້ງໄກ່ເນາະ. ແກງເຫັດກະໃສ່ສອງຖ້ວຍ. ຕອນນີ້ປີ້ງໄກ່ເຮົາກະກຳລັງຊິສຸກເນາະພີ່ນ້ອງ ລໍອີກຂ້າງນັ້ນຂ້າງດຽວກະໜ້າຈະສຸກແລ້ວເນາະ ໜ້າຈະກິນໄດ້ເລີຍ. ຢາກໄໝ້ໜ້ອຍໜຶ່ງເລີຍ. ຕອນນີ້ກະສຸກເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາກໍຈະລົງມືກິນກັນເລີຍເນາະ. ແມ່ກັບນ້ອງແພວເພິ່ນກິນກ່ອນເລີຍ. ນ້ອງແພວກໍມາແຕ່ນາພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ເຫັນໄກ່ບໍ່?
ເຫັນກະດູກໄກ່.
ແກງເຫັດ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້ານຳກັນເນາະ. ສ່ວນກະໂຕກນັ້ນກະເປັນຂົ້ວແມງເມົາກັບແຈ່ວບັກພິກ ແລ້ວກະສົ້ມຜັກ ແຕ່ເວັນນີ້ພຸ້ນແຫຼະ. ສົ້ມຜັກກະມັນເຫຼືອງແລ້ວມັນສົ້ມແຮງເນາະ. ແກງເຫັດກະສອງຖ້ວຍ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ແຊບໆນຳກັນ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ.
ເດີພີ່ນ້ອງ ກິນນຳກັນເດີ.
ແມ່ນ້ອງແພວໄປກິນນຳຫຼັງເນາະ ກິນກັບເຂົ້າແດ່.
ແກງເຫັດນ້ຳຫຼາຍກໍ
ລະວັງຖືເຫັດຂົມ.
ຂົມເນາະ.
ເຫັດຂົມກໍມີ.
ເນື້ອນ້ຳມັນ ຕອນມັນກໍຂົມຫັ້ນແຫຼະ. ປີ້ງໄກ່ເນາະ ປີ້ງໄກ່ພັນ. ກິນນະແມ່ແພວ.
ມັນ
ບໍ່ຢາກເຫັດ.
ຢ້ານຂົມ.
ບໍ່ໄດ້ຂົມ ຊື່ໆຢູ່ນີ້ ນີ້.
ນີ້ຕີນເຫັດຂົມ ຍຳຂົມມາເລີຍ.
ດອກຂາວກໍມີ ແຕ່ດອກບໍ່ຂົມກໍມີ.
ອໍ ແບບນີ້
ຂົມນະ
ກິນໄດ້ບໍ່? ນີ້ຄືຕົວອະໄລ?
ກິນເດີ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າແຕ່ເວັນ ແຕ່ເຊົ້າ. ຕຳມະເຂືອ ຕຳມະເຂືອຄືນໃຫ້ກິນ.
ອ້າວ ຕອນເຊົ້າກິນເຂົ້າກັບມະເຂືອໄດ້ເບະ.
ມັນໄມ່ຊ່ຳໄກ່.
ມັນບໍ່ໄດ້ຂົມນີ້ ຊິກິນໃຫ້ເບິ່ງ.
ບໍ່
ນີ້
จืด ກິນນ້ຳໄດ້.
เพื่อนกินให้นี่แล้ว ให้มันมีแต่กระดูก
นี่เห็ดขม
ชิมเลยเบ๊
ขมกันน้ำได้หลาย
ไปเลย
ๆ เนี่ย
มาเลย
มันขมอย่างนี้แต่ต้ม
กินไกล
แห้งโลด
โอเค
กระดวดนั่นในปัจจุบัน
บ่แม่นเด้ บ่ กระโดดมัน โอเคเนาะพี่น้อง สาวแพนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ ก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งหรือว่ากดซับสไครบ์เนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเลย คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ สบายดี สวัสดี
ไปพี่น้อง
สบายดี